สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
พี่เจ
ช่องมือดำนะช่องมือดำ
อุ๊ยหัวก็จะเหม็นแหละทุกคน
วันนี้นะเราจะมาทำแคมปิ้ง
ที่บ้าน
แคมปิ้งที่บ้านนะคะนี่ผู้ช่วยนะผู้ช่วยเดินอยู่ข้างหลัง
ผู้ช่วยเดินอยู่นะคะ
นี่เห็นมือดำๆนะก่อไฟไม่เป็นนะ
ก่อไม่เป็นหรอกตั้งท่าไปงั้นแหละแต่จริงๆให้เขาก่อให้นะคะ
น้องพี่มินนะคะ นี่จะให้ดูว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง คะแนน
ปลาหมึก และอันนี้นะคะผัก ผักสดนะคะมันคือผักกาดมินชอบกินมากๆเลย
ผักอะไร แล้วก็มีหอยด้วยแต่ว่าอยู่ตรงนู้นขี้เกียจเดินไปเอามา <laughs> แล้วก็มีข้าวโพดด้วย
ใช่มีข้าวโพดด้วยนะคะทุกคน
วันนี้เราไม่ได้อดหลับอดนอนนะเรานอนกันมาเต็มที่มากๆนะ
แต่ก็ง่วงอีกแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวรอไฟติดนะแล้วเราก็จะไปย่างปลาหมึก
นี่คนก่อเตา <laughs>
จะบอกว่าที่คีบก็ไม่มี
ที่คีบไม่มีทุกคนแบบมาถึงบ้านแล้วมินซื้อแบบตะแกรงมานะแต่ว่าไม่ได้ซื้อที่คีบมานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้อะไรคีบ
ตะแกรง ใช้มือ
ใช้มือจับนะคะ
โอเค
ร้อนไหมถามใจดู
เดี๋ยวเราจะไปรอไฟติดแล้วก็ย่างปลาหมึกนะคะ เอ้ย
เขารักเธอจังเลย ปลาหมึกยังไม่เสร็จหรอกแต่เตรียมผักไว้ก่อนนะคะทุกคน
ไม่เห็นชอบกินเลยมันขม
อร่อย
มันขม
ล้างแล้วนะคะ ล้อเล่น
ขำอยู่ข้างหลัง
<laughs> มินชอบมินชอบผักอันนี้ อยากขม
จึงถามว่ากินไหมกินได้ไหมก็กินได้นะแต่เคยกินแต่กับขนมจีบนะขนมเอ้ยขนม <laughs> ผักแบบนี้เคยกินแต่กับขนมจีบเอาไว้กิน
โหเยอะ
<laughs> โอ้ยหิวแล้วเนี่ย
ทุกคนคะ
โอ้ย
โอ้ยเหยียบตีนจูนนี่ ไม่มีที่คีบ
แต่มีตะเกียบ
อาวุธนะคะเราจะย่างกันโดยใช้ตะเกียบนะคะวันนี้โอ้หน้าแสงเข้านะ
<laughs> เอาจะได้ขาวไง <laughs> นี่ คนก่อเตานะคะเราสองคนก่อเตาไม่เป็นนะอย่างที่อย่างที่บอกไปนะคะเนี่ยคนก่อเตาคนเนี้ยสร้างภาพ <laughs>
คนนี้สร้างวิดีโอ
สร้างวิดีโอนะรอกินอย่างเดียวนะจะไม่ทำจูจะไม่ปฏิบัตินะแต่จะนั่งรอกินอย่างเดียว <laughs> อ้าวเหรอ
ไม่ได้ จูนเตรียมตักข้าวรอแล้วนะคะทุกคน
กินอะไรอ่ะจึงกินกับข้าวได้หมดทุกอย่างนะคะกินแบบกับข้าวอะไรก็กินกับข้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวไป
ไหนมันครบว่า
ไปเตรียมเตาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาย่างปลาหมึกให้ดูกันนะคะ
ไปซื้อปลาหมึกได้ไปซื้อหอยได้ไปซื้ออะไรได้แต่ซื้อที่คีบไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่ได้ซื้อ
เราก็จะแบบทุลักทุเลหน่อย
นึกว่ามีไงอยู่บ้าน
เออที่แรกคือว่ามี
กลายมาเป็นตากล้องซะแล้วเรา
ย่างปลาหมึกนะคะทุกคนดูสิ ไม่ได้ให้ดูมิน ว้าว อุ้ยคีบไม่ติด อยากจะเสนอหน้า
ขอ ขอเสนอหน้าบ้างไหมคะทุกคน นี่น่ากินไหมเออ <laughs> พอไม่ต้องถ่ายทุกคนอยากกินถ่ายหน้าเรานี่ <laughs> มันจะตื่นเลยนะคะ ต้องขออภัยกับกล้องตัวนี้ด้วยนะคะ กล้องโทรศัพท์จูนเองนะคะ สั่นด้วยนะเนี่ย มือคนจับสั่นนะ ไม่จับสองมือนะคะ
หิวอ่ะ ทุกคนเวลาหิวก็ต้องมือสั่นใช่ไหมคะ
แคมปิ้งนะคะ มินอะไรนะ อะไรนะที่ที่พี่เขาตั้งให้เรา
กินเที่ยวกับมินจูน
กินเที่ยวกับมินจูน <laughs> มาได้นะคะ มาได้ ทำเยอะ ไม่ได้มีกุ้งนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจูนแพ้กุ้ง
ทำเยอะนะคะ แต่ก็กินเยอะนะ วันนี้นะคะที่แรกอะแบบไม่ได้ซื้อกุ้งมานะ
ไปเดี๋ยว
เพราะว่าจูนแบบจูนไม่กินกุ้งนะคะ แล้วก็เลยแบบตัดใจไม่ซื้อมาเลย ประหยัดด้วยทุกคน
ซื้อหอยกับปลาหมึกมา
ก็เลยซื้อแค่หอยแครงกับปลาหมึกมานะคะ เป็นปลาหมึกตัวแล้วก็ปลาหมึกยักษ์นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลานะคะ จะไม่ถ่ายตอนทำให้ดูได้ เดี๋ยวจะถ่ายตอนกินให้ดูทีเดียวเลยนะคะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความจริงอะอัดไปแล้วรอบนึง แต่ว่าไฟล์มันเสีย <laughs> มาถ่ายใหม่ มาถ่ายใหม่ แล้วกินไปตั้งเยอะแล้วด้วยนะทุกคน ก็ อ่ะ อย่าให้ดูละกัน อันนี้ปลาหมึกนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม
ทุกคนคือกินไปแบบที่แรกเต็มจานเลยนะ แล้วตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วอะแล้วไฟล์พัง อ้าว ต้องมานั่งคุยใหม่ จะเหมือนเดิมไหมอะ
ไม่รู้จะบันทึกได้ไหม ถ้าบันทึกไม่ได้นะก็อด
เนี่ยทุกคนเหลือแค่นี้แล้วอะ
อือหือ แต่อร่อยอร่อยนะคะ สำหรับ อ่ะ ไม่แกะหอยให้กินแล้วเหรอ
ต้องแกะแล้ว
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ตอนไฟยังไม่พังนะคะ ยังแกะหอยให้จูนกินอยู่เลย
ถ้าใครใช้ไฟล์พังมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะมันเล่นได้แค่รอบเดียวอะ
เต้นอะไรก็ไม่ได้เล่นเลย ทุกคนมีคนแกะหอยให้กินด้วย สำหรับใครที่รอคลิปทำอาหารนะคะ ที่จูนจะทำให้พี่มินกินนะ รอได้เลย จูนจัดให้ กินบ้าเธอ กินไหม
ทุกคนคะ
นี่
ใครที่อยากให้จูนเข้าครัวนะคะ เข้าได้แบบทำได้ทำอะไรได้ทุกอย่างเลย แต่มินไม่กิน
โชว์ก่อน นี่หอยหอยมีคนแกะให้นะ อือหือ อ่ะ <laughs> อันนี้ไม่ซีฟู้ดนะข้าวโพดไม่ใช่ของซีฟู้ดนะคะ
มันเป็นของคู่กัน
อร่อย ก็คลิปคลิปนี้
ข้าวโพดปิ้ง
คลิปแบบเอคลิปนี้นะคะ ก็จะสั้นนะ เพราะว่าพูดเลยว่าไฟล์มันเสียนะคะ อย่างที่พูดไปนะว่าไฟล์มันเสีย ก็มันก็จะสั้นๆนะคะ เพราะเราไม่สามารถถ่ายต่อได้นะคะ ทุกคน โอ้ย วันนี้จะได้คลิปไหมเนี่ยวันนี้ กล้องมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อืม กินโชว์เลยแล้วกัน อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ มากินโชว์แล้วกัน เพราะว่ากล้องมัน มันเขาเรียกว่าอะไรอะไฟล์มันเสีย
บันทึกไม่ได้นะคะ หลายรอบหลายเทค กินจนจะอิ่มอยู่แล้วนะคะ
อื้อหือ
ปิดคลิปเลยดีไหมคะ
<laughs>
กลัวมันเสียอีกอะ
เอาเป็นว่าครั้งหน้านะคะ ถ้าเราทำแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวจะมาตั้งใจถ่ายดีๆนะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์โทรศัพท์ให้ดีเลย
อันนี้ก็ตั้งใจนะคะ แต่โทรศัพท์ไม่เป็นใจเลย หลายรอบมากๆ กินจนจะอิ่มแล้วนะคะ นี่ดูจากปลาหมึกเต็มจานนะคะ หมดแล้วค่ะ
<laughs>
หลายรอบมาก
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราก็มาบอกละกันเนาะว่าวันนี้เราจัดแคมปิ้งเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มีปลาหมึก มีหอย แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บ้านเนาะสองคน แล้วก็นะคะสำหรับคลิปแบบว่าคลิปวันนี้นะต้องต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่แบบว่ามันสั้นเนาะความจริงอะพูดไปเยอะมากๆเลยนะ แบบคุยเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าไฟล์มันเสียนะคะ ก็ เอาเป็นว่าเราจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้อีกเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงนะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ มีอะไรเสริมไหม
ไม่มีเลยไม่กล้าพูดอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่ากลัวไฟล์เสีย เพราะที่แรกตั้งใจแบบพูดอะไรเยอะมากๆนะคะ แต่บันทึกไม่ได้ทุกคนแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะ จบ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไรนะ ทุกคนคอมเมนต์มาเลยข้างล่างนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเราถ้าเกิดเรามีเวลาว่างหรือว่ามีโอกาสนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปกินก่อน